หนึ่งในบรรดาดาราดาวร้ายที่แฟนหนังในอดีตชื่นชอบต้องยกให้คนนี้เลย ลุงพิภพ ภู่ภิญโญ ดาวร้ายหัวโล้นที่แสดงได้ทุกบทบาท ก่อนที่จะมาเป็นดาวร้ายก็เคยรับบทพระเอกมาก่อน แต่ก็ไม่ดังก็เลยต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ในเมื่อเป็นพระเอกไม่ดังก็เลยโกนหัวรับบทดาวร้ายดีกว่า ซึ่งคุณลุงพิภพตัดสินใจถูกเป็นอย่างมาก พอมารับบทดาวร้ายเท่านั้น คุณลุงพิภพก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ประกบกับพระเอก นางเอกมาแล้วทุกคน คุณลุงพิภพมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือ หัวโล้นไว้หนวด เวลาเจอสาวสวยที่ชอบ ก็จะเอามือลูบหัวแล้วพูดว่า ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอ นอกจากบทดาวร้ายแล้ว คุณลุงพิภพก็ยังรับบทคนดี บทตลกอีกด้วย สำหรับประวัติ คุณลุงพิภพมีชื่อจริงว่านายประโลมแข่งขัน เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เกิดที่กรุงเทพ เคยเรียนหนังสือที่โรงเรียนนันทศึกษา แต่ก็เรียนไม่จบ เนื่องจากว่าพ่อของคุณลุงพิภพเสียชีวิต คุณลุงพิภพก็เลยออกมาสู้ชีวิตทำงานบรรทุกอย่างที่ได้เงิน เคยทำงานเป็นเด็กหุงข้าวในเรือส่งของในทะเล แล้วก็ติดตามเรือไปทั่วไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาลายู เกือบเอาชีวิตไม่รอดก็ตอนที่เรือแตกที่เกาะสมุย ยังดีที่คุณลุงพิภพว่ายน้ำเก่งแล้วก็ยังมีชูชีพช่วยประคองตัว แต่ก็ต้องลอยอยู่กลางทะเลเป็นเวลานานหลายชั่วโมง โชคดีที่มีเรือชาวประมงมาช่วยชีวิตเอาไว้ได้ หลังจากที่รอดตายมาได้คุณลุงพิภพก็เลยเปลี่ยนอาชีพใหม่ เนื่องจากเคยฝึกมวยมาก่อน คุณลุงพิภพในวัยรุ่นก็เลยหันมาชกมวยเอาร่างกายมาปะทะความเจ็บปวดแลกเงิน ตอนนั้นก็ได้ใช้ชื่อในการเป็นนักมวยว่าพิภพยนตกิจ สไตล์การชกมุ่งเน้นที่ความดุดัน บุกตะลุย ชกสนุกบุกอย่างเดียวเหมือนกับไม่รู้จักความเจ็บปวด จนได้ฉายาไอ้แรดดงจอมตะลุย เพราะชกทีไรเป็นได้สนุกทุกที คุณลุงพิภพชกมวยนานหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่งนั่งรถผ่านเห็นเขาประกาศรับนักแสดง คุณลุงพิภพจึงเข้าไปสมัครกับเขาบ้าง ซึ่งคนที่ประกาศรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ก็คือคุณถงายสุวรรณทัศน์ที่กำลังจะสร้างหนังเรื่องมาริสานางในเกาะตะรุเตา ก็เลยประกาศรับสมัครดาราหน้าใหม่ ซึ่งก็มีคนมาสมัครมากมาย แต่ทางผู้สร้างต้องการเพียง สิบห้า คนเท่านั้น หนึ่งใน สิบห้า คนก็มีนักมวยที่ชื่อพิภพยนตกิจติดอยู่ด้วย ซึ่งคุณลุงพิภพก็ได้รับบทเป็นคุณถงายสุวรรณทัศน์ ซึ่งในตอนนั้นคุณถงายถูกมรสุมทางการเมืองเล่นงาน จึงโดนให้รับโทษโดยการนำตัวไปปล่อยที่เกาะตะรุเตา ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดร้าย ไร้ทางออก ซึ่งก็เป็นบทเด่น พระเอกเรื่องนี้ก็คือพลตรี พระยาจินดาจักรรัตน์ พอได้แสดงหนังคุณลุงพิภพก็ตัดสินใจเลิกชกมวยทันที จากนั้นผลงานเรื่องที่สองตามมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กับบทพระเอก ซึ่งมีทั้งหมดสองเรื่องก็คือเรื่องขุนศึกน่านเจ้า แล้วก็เรื่องลันตาบูลัง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อย ก็มารับบทเป็นพระเวสสันดรในภาพยนตร์เรื่องชูชกกับกันหาชาลี หลังจากที่รับบทพระเอกไปเพียงไม่กี่เรื่องคุณลุงพิภพก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ เพราะว่าบทพระเอกมันมีปีละเรื่องสองเรื่องเท่านั้น ถ้าเป็นแบบนี้แย่แน่ๆ คุณลุงพิภพก็เลยตัดสินใจหันมารับบทร้าย แต่บทบทร้ายธรรมดาโลกไม่จำ คุณลุงพิภพก็เลยตัดสินใจโกนหัวให้โล้นไปเลย ซึ่งต้นแบบก็มาจากดาราต่างประเทศก็คือยูนบินเนอร์ ซึ่งหลังจากที่โกนหัวรับบทดาวร้ายไป คุณลุงพิภพก็มีงานแสดงเข้ามาปีละหลายสิบเรื่อง จนมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นภาพจำของดาราดาวร้ายหัวโล้น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของคุณลุงพิภพไปเลย จนได้รับฉายาให้เป็นยูนบินเนอร์เมืองไทย สำหรับบทดาวร้ายส่วนมากก็จะรับบทลูกน้องดาวร้ายที่มีบทเด่น คุณลุงพิภพมีผลงานการแสดงหนังตั้งแต่เริ่มแสดงไปจนถึงวันที่หยุดแสดงหนังรวมๆแล้ว คุณลุงพิภพมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่า สามร้อย เรื่อง เช่นเรื่องเสือสี่แคว เรื่องชุมแพ เรื่องเหนือทรชน เรื่องเจ้าพ่อเจ็ดคุก เรื่องเสือภูเขาเป็นต้น หลังจากที่วงการหนังไทยซบเซาลงคุณลุงพิภพก็หันไปขายอาหารอีสานเช่นลาบ ส้มตำ ซึ่งก็ขายที่บางแสน ซึ่งก็ทำให้คุณลุงพิภพอยู่ได้อย่างไม่ลำบากลำบนอะไร เพราะคุณลุงพิภพมีฝีมือในการทำอาหารอยู่แล้ว คุณลุงพิภพมีลูกทั้งหมด สี่ คน เป็นหญิง สอง คน เป็นชาย สอง คน คุณลุงพิภพเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยโรคเบาหวานสิริอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี